The Symptom เกมหมอยอดนักสืบ สนับสนุนรายการโดย เครือโรงพยาบาลพญาไท
ผมได้คำตอบจากคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าโรคที่เรานำมาเป็นโจทย์วันนี้คืออะไร และคำตอบของทีม เรเมดี้ เป็นคำตอบที่ ถูกครับกรดไหลย้อนครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
หลอดอาหารเป็นอวัยวะอยู่ในทรวงอก มีหน้าที่นำอาหารจากปากลงไปยังกระเพาะอาหาร ที่ปลายล่างของหลอดอาหารมีกล้ามเนื้อหูรูดคอยเปิดให้อาหารลงไปในกระเพาะ และคอยปิดไม่ให้กรดในกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นมาสู่หลอดอาหาร ในคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อน กล้ามเนื้อหูรูดนี้ไม่ปิดในจังหวะที่ควรปิดทำให้กรดในกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นไปราดผิวในของหลอดอาหารมากกว่าปกติทำให้เกิดอาการแสบหรือเจ็บแน่นหน้าอก ทีมงาน Remedy ได้ทำการตรวจวัดสภาพกรดที่หลอดอาหารส่วนล่างแบบต่อเนื่อง หรือ twenty-four hours พี เอช Monitoring ซึ่งทำโดยใส่สายวัดสภาพกรดคาไว้ที่หลอดอาหารส่วนล่าง หนึ่ง วันเต็ม จึงได้ทราบว่ามีกรดไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารจริง และวินิจฉัยโรคกรดไหลย้อนได้ในที่สุด แต่ท่านผู้ชมครับ ในชีวิตจริงแพทย์มักจะไม่เลือกวิธีวินิจฉัยโรคกรดไหลย้อนด้วยวิธีนี้ เพราะเป็นวิธีที่รุกล้ำและสร้างความลำบากให้ผู้ป่วยมากพอสมควร แพทย์ส่วนใหญ่จะเลือกวิธีวินิจฉัยโรคโดยการทดลองรักษาหรือ therapeutic diagnosis มากกว่า ซึ่งถือเป็นวิธีวินิจฉัยมาตรฐานเช่นกัน แต่เนื่องจากนี่เป็นเกม ทีม Remedy จำเป็นต้องรีบหาหลักฐานมาประกอบการวินิจฉัยในเวลาอันจำกัด จึงเลือกตรวจด้วยวิธีนี้
ตอนนี้เราจะไปรู้จักกับโรคกรดไหลย้อนจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่สงสัยว่าเอ๊ะเราจะเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือเปล่านะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะมีอาการที่แน่ที่เด่นชัดก็คือแสบร้อนกลางหน้าอกนะคะ หรือเรอเปรี้ยว อันนี้เป็นอาการเฉพาะเจาะจงที่เกิดขึ้นที่หลอดอาหารนะคะ แต่ว่าในบางรายที่มีอาการนอกเหนือจากหลอดอาหาร เช่นเสียงแหบไอแห้งๆนะคะ เหมือนมีเสมหะติดคออยู่ตลอดเวลา ไอเรื้อรังโดยที่หาสาเหตุไม่พบนะคะ หรือบางคนก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีก้อนอะไรจุกๆอยู่ที่คอ ก็จะเป็นอาการที่ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคกรดไหลย้อนก็ได้ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังสงสัยว่าจะเป็นโรคกรดไหลย้อนจะบรรเทาอาการทุเลาได้อย่างไร หรือมีวิธีป้องกันไม่ให้เป็นโรคนี้ได้อย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะก็คืออาหารมื้อเย็นนะคะ ต้องอย่าทานมากจนเกินไป แล้วอย่าให้เป็นอาหารหนัก และถ้าทานอิ่มแล้วนะคะ ควรจะนั่งยังไม่ล้มตัวลงนอนใน สาม ชั่วโมงนะคะ วิธีนอนก็ยังจะต้องยกหัวสูงขึ้นนะคะ โดยยกที่เตียงทางด้านศีรษะให้สูงขึ้นประมาณ หกถึงแปด นิ้วนะคะ ถ้าเตียงที่ไขไม่ได้ ก็ให้ยกฟูกสูงขึ้นจากพื้นประมาณ หกถึงแปด นิ้ว ก็จะช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้ เรื่องอาหารการทานก็เหมือนกันนะคะ อย่าให้อิ่มมากเกินไป เพราะฉะนั้นก็จะต้องทานอาหารมื้อเล็กๆ แบ่งเป็นหลายๆมื้อนะคะ ห้าหก มื้อก็ได้นะคะ และก็อาหารที่จะต้องงดบ้างนะคะ อย่างเช่นพวกน้ำส้มสายชู อาหารที่มีรสเปรี้ยวนะคะ เช่นพวกส้ม น้ำมะนาว พวกนี้จะทำให้กรดในกระเพาะมากขึ้น รวมทั้งน้ำมะเขือเทศ ซึ่งมีสารที่ไประคายเคือง ทำให้หลอดอาหารอักเสบได้นะคะ สำหรับผู้ที่สูบบุหรี่นะคะ ก็จะต้องลดการสูบบุหรี่ลง รวมทั้งดื่มเหล้าก็ต้องงดลง นอกจากนี้พวกพริก สำหรับคนที่มี receptor ที่ไวต่อสาร ซึ่งหลั่ง cachexin เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้นะคะ บางท่านคงนึกถึงว่า เอ๊ะ ช็อกโกแลตทำให้เกิดกรดไหลย้อนใช่ไหมคะ ตัวช็อกโกแลตเองเนี่ยถ้าเราทานไป ส่วนใหญ่ก็จะไปกระตุ้นที่ enterochromaffin cell ซึ่งอยู่ที่ลำไส้เล็กส่วนต้นนะคะ ส่งผลไปกระตุ้นซีโรโทนินนะคะ แล้วก็ทำให้ vagus nerve เนี่ยมันหลั่งกรดมากขึ้น ทำให้กรดไหลย้อนมากขึ้น เห็นไหมคะ มีอาหารหลายอย่างที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเมื่อเราเป็นโรคกรดไหลย้อน
ขอขอบคุณคุณหมอนะครับสำหรับความรู้นะครับ และถึงตรงนี้นะครับ มูลนิธิ One Love Changes One Life หนึ่งน้ำใจเพื่อหนึ่งชีวิตใหม่ก็จะให้คุณหมอทั้ง สาม ท่านนะครับ เป็นผู้เลือกมูลนิธิที่เป็นสาธารณประโยชน์ที่มูลนิธิ One Love Changes One Life จะบริจาค หนึ่งแสน บาทให้ครับ คุณหมอเลือกมูลนิธิอะไรครับ
เป็นมูลนิธิของกองทุนวันศรีนครินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับของสมเด็จพระเทพและมูลนิธิคณะแพทยศาสตร์ครับ
เป็นมูลนิธิที่ทำงานเกี่ยวกับ
เพื่อช่วยผู้ป่วยยากไร้ค่ะ
ทำไม เชื่อ
ผู้ป่วยยากไร้
แล้วก็ แล้วก็จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มอะค่ะ
ค่ะ
ครับที่โรงพยาบาลไหนครับ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ครับ
ศรีนครินทร์
ค่ะ
อ๋อโอเคครับและตอนนี้ก็รับ หนึ่งแสน บาทครับเชิญครับ หนึ่งแสน บาทนี้จะไปช่วยผู้ป่วยยากไร้ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับก็ถือว่าร่วมกันทำบุญที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียวนะครับก่อนจากกันครับคุณหมอสันเห็นบอกว่ามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนที่ไปพัวพันกับเรื่องเกี่ยวกับหัวใจ
ครับ
จะเป็นความรู้กับท่านผู้ชมอย่างไรบ้างครับ
ครับคนถ้าอายุมากขึ้นอาการอาหารไม่ย่อยท้องอืดแน่นอกแน่นท้องนี่มันมีเป็นประจำแต่ประเด็นว่าเมื่อไหร่จะต้องรีบไปหาหมอไปโรงพยาบาลบางทีรีบไปหมอก็ไล่กลับบ้านว่าเป็นโรคประสาทไม่ได้เป็นอะไร
อืม
แต่บางทีไม่รีบก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ผมมีวิธีที่จะให้ท่านผู้ชมวินิจฉัยตัวเองนะฮะคือการเจ็บหน้าอกจากโรคหัวใจเนี่ยมันมีสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือเจ็บหน้าอกจากหัวใจขาดเลือดแบบไม่ฉุกเฉินหมายความว่าหลอดเลือดมันตีบเลือดไปไม่ไม่ทันมันก็เจ็บพอเลือดไปทันมันก็หายแบบที่สองเจ็บแบบฉุกเฉินคือลิ่มเลือดไปจุก
อ่า
หลอดเลือดมันตันไปเลย อันนี้ก็คือทำยังไงก็ไม่หายถ้าไม่ไปเอาลิ่มเลือดออกก็มีโอกาสที่จะเป็นอะไรร้ายแรงได้
อ่า
ทีนี้มาวินิจฉัยแยกแบบที่หนึ่งก่อนนะครับคือเจ็บหน้าอกแบบไม่ฉุกเฉินเนี่ยวิธีเดียวที่ท่านจะมั่นใจคือท่านต้องออกกำลังกายทุกวันนะฮะออกกำลังกายให้ได้ระดับมาตรฐานทุกวัน
วันละกี่นาทีครับ
มาตรฐานเนี่ยเขากำหนดมาจากงานวิจัยโดยวิทยาลัยเวชศาสตร์ การกีฬาอเมริกันกับสมาคมหัวใจอเมริกันนะฮะ เอ ซี เอส เอ็ม กับ เอ เอช เอ เขากำหนดว่าคำว่ามาตรฐานมีคำสำคัญอยู่สามอย่างนะฮะการออกกำลังกายอันที่หนึ่งคือต้องให้หนักพอควร นิยามก็คือว่า ต้องหอบเหนื่อยจนร้องเพลงไม่ได้นะฮะถ้าร้องเพลงได้งิงๆนี่ยังไม่หนักพอควรนะฮะ
อ่า
อันที่สองคือต้องต่อเนื่องคือต้องหนักพอควรและต่อเนื่องกันไปครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะฮะ
อ่า
อันที่สามคือต้องสม่ำเสมอนิยามคำว่าสม่ำเสมอนี่ก็หมายความว่าอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยต้องห้าครั้งคือถ้าเราออกกำลังกายถึงระดับมาตรฐานถ้าเจ็บหน้าอกวูบวับวับเป็นเป็นหายนี่ไม่ต้องคิดถึงโรคหัวใจเลยไม่มีแน่นอนเพราะเราออกกำลังกายระดับมาตรฐานได้ไม่เป็นไรแสดงว่าหลอดเลือดหัวใจไม่ตีบนะครับประเด็นที่สองก็คือทำยังไงเราจะวินิจฉัยแยกการเจ็บหัวใจแบบฉุกเฉินคือแบบที่ลิ่มเลือดไปจุกได้อันนี้มีมีตัวช่วยอยู่สองตัวนะฮะตัวแรกก็คือว่าถ้ามันเจ็บแบบต่อเนื่อง
อืม ครับ
ไม่หายไปไหนเลยอันนั้นน่ะเป็นตัวระวังตัวช่วยตัวที่สองคือนาฬิกาครับ ทันทีที่เจ็บแบบต่อเนื่องไม่หายดูนาฬิกาไว้เลยถ้าถึงยี่สิบนาทีแล้วยังไม่หาย อันนี้ไปโรงพยาบาล
ใช่แน่
เพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นและวิธีวินิจฉัยแยกมีวิธีเดียวคือตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจอย่างที่น้องนักศึกษาก็ทำไปวันนี้นะวิธีอื่นไม่มีนะ
ครับนั่นก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับวันนี้รายการ The Symptom เกมหมอยอดนักสืบหมดเวลาแล้วนะครับอาทิตย์หน้าเราจะมาสืบกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ